สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นแอป Panda นะครับผมจะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับมือใหม่นะครับที่ไม่เคยเล่นต่อเมาส์คีย์บอร์ดมาก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะอุปกรณ์อย่างแรกนะครับก็คือ OTG นะครับผม OTG อันนี้นะครับผมนี่นะ สำหรับโทรศัพท์ใครที่เป็นType C นะครับผมให้ซื้อแบบ Type C มานะครับผม Type C ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนสำหรับโทรศัพท์ใครที่เป็นMicro USB นะครับผมต้องซื้อแบบ USB มานะ แล้วก็ไปซื้อตัวแปลงจาก USB เป็น Micro USB นะครับผมแบบนี้นะครับผม โอเคครับผมไปดูขั้นตอนการเสียบเลยนะครับว่าต้องเสียบอะไรยังไงนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ
โอเคนะครับผมอย่างแรกอุปกรณ์ที่มีนะครับ OTG ที่ต้องใช้เสียบคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับผมเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ เป็นแบบ3หัวเป็นแบบวงกลมหรือแบบนี้ก็ได้นะครับ ไปหาซื้อมานะ หรือซื้อปักหมุดตะกร้าผมก็ได้นะครับ อย่างแรกนะครับผมให้เราเสียบสายเมาส์หรือสาย อย่างแรกนะครับผมให้เราเสียบสายเมาส์หรือคีย์บอร์ดก่อนก็ได้นะครับผม โอเคครับผมก็ได้ทำการเสียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างต่อไปนะครับก็คือให้เราเนี่ยเสียบสายเสียบตูดอันนี้นะครับ เข้ากับตูดโทรศัพท์ของเรานะครับผม อันนี้ผมซื้อแบบUSB มานะครับ แล้วก็มาซื้อตัวแปลงเป็น Type C นะครับผมซื้อแบบ Type C เลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่เป็น Type C อยู่แล้วนะ อันนี้ผมซื้อมาใช้กับ โทรศัพท์ที่เป็น Micro USB ด้วยนะครับ ก่อนจะเสียบนะครับผมสำหรับโทรศัพท์เครื่องไหนที่มีให้เปิด OTG ในตั้งค่านะครับ ผมไปกดเปิด OTG ในตั้งค่าก่อนนะครับสำหรับใครโทรศัพท์ใครที่ไม่มีก็ไม่ต้องเปิดนะครับ
โอเคครับผมเรามาดูในหน้าตาของ แอป Panda นะ อันนี้ผมสอน Activate ไปแล้วนะครับผมไปดูได้นะครับว่า Activate ยังไงนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มเสียบ OTG แล้วนะครับ นี่ครับผมพอเราเสียบเสร็จแล้วเนี่ยเมาส์ก็จะขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็จะขึ้นมานะว่าเราเสียบอะไรบ้างนะครับ Logitech G203 นะครับผมคีย์บอร์ดนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม แต่ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้เสียบ OTG ก่อนที่จะเข้าแอป Panda นะครับผมให้เสียบ OTG ก่อนนะครับ แล้วก็ Activate ให้เรียบร้อยนะ พอเสียบ OTG Activate ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วค่อยเข้าแอป Panda นะครับผมเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในเกม นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเมาส์แอป Panda นะครับ ที่เป็นของแท้นะ ซื้อของแท้ได้จาก Play Store นะครับแอป Panda โอเคครับผมสำหรับคลิปที่จะสอนก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชอบใครถูกใจก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้สอนอะไรคอมเมนต์มาครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะสอนนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย